ดวงชะตาของชาวราศีธาตุน้ำซึ่งได้แก่ชาวราศีกรกฎชาวราศีพิจิกและก็ชาวราศีมีนในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันที่ไพ่ตำแหน่งแรกของคุณคือไพ่ตำแหน่งตัวตนของคุณกันนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนมกราคมนี้ของชาวราศีธาตุน้ำนะครับคุณจะพบเจอกับเรื่องราวทั้งดีและร้ายปะปนกันไปเรียกได้ว่าเมื่อก่อเกิดเรื่องไม่ดีเดี๋ยวเรื่องดีๆก็เข้ามาให้คุณได้ชื่นใจฉะนั้นนะครับอย่าเพิ่งตกอกตกใจถ้าเกิดคุณจะต้องเผชิญกับเรื่องราวที่คุณยังไม่ค่อยสมหวังเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องติดขัดเพราะหลังจากนั้นเดี๋ยวมันก็จะมีสิ่งดีๆมาเสิร์ฟให้กับคุณทำให้คุณผ่านพ้นไปได้นั่นเองครับทำให้ในเดือนนี้ของคุณนะครับจะมีชีวิตที่ดีและร้ายปะปนกันไปนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีธาตุน้ำบ้างนะครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับเขาบอกว่าชาวราศีธาตุน้ำในเดือนมกราคมนี้คุณมีเกณฑ์จะได้ลู่ทางใหม่ๆหรือคุณจะได้พบเจอกับช่องทางที่จะสร้างเงินโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเกิดขึ้นนั่นเองครับเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาที่จะทำให้คุณได้มองเห็นโอกาสในอนาคตที่คุณจะเพิ่มผลคูณทวีช่องทางการหารายได้กับตัวเองเกิดขึ้นหรือนะครับอาจจะมีรูปแบบของข่าวดีเกิดขึ้นนะครับเรื่องข่าวดีด้านการเงินว่ากำลังจะมาถึงแล้วนั่นเองครับฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าการเงินของชาวราศีธาตุน้ำในเดือนมกราคมนี้จะเริ่มมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณแล้วนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องสังคมเพื่อนฝูงของคุณกันบ้างนะครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับคุณจะรู้สึกอึดอัดคุณจะรู้สึกกดดันเกี่ยวกับสังคมของคนรอบข้างของคุณเกิดขึ้นจะมีเรื่องราวของการที่จะถูกกดดันจากคนรอบข้างจากเพื่อนร่วมงานจากเจ้านายเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับในเดือนมกราคมนี้เพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้สถานการณ์ของคุณกับคนรอบข้างค่อนข้างตึงเครียดนิดนึงนะครับมีปัญหากันเกิดขึ้นได้มีปากเสียงกันเกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นอาจจะต้องอดทนนิดนึงนะครับรอให้มันผ่านไปให้ได้เดือนมกราคมนี้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของครอบครัวของคุณกันบ้างนะครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับคุณจะได้พบเจอกับญาติผู้ใหญ่ของคุณนะครับคุณจะได้มีโอกาสตอบแทนกตัญญูกตเวทีแก่ผู้ใหญ่หรือคนที่คุณเคารพรักเกิดขึ้นได้ฉะนั้นนะครับในเดือนนี้ถ้ามีโอกาสนะครับก็นะครับแสดงความรักต่อญาติผู้ใหญ่ซะเพราะมันมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่ชื่นมื่นกันเป็นอย่างดีในเรื่องราวของครอบครัวของคุณที่คุณรักนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเกณฑ์การที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชาวราศีธาตุน้ำในเดือนนี้บ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนมกราคมนี้คุณจะได้พบเจอกับโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นการเริ่มต้นของคุณมักจะนำพาไปสู่ความสำเร็จเกิดขึ้นในอนาคตเรียกได้ว่าครับทุกๆการเริ่มต้นของคุณถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยครับสำหรับในเดือนมกราคมนี้เปรียบเสมือนบันไดทองที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเริ่มต้นด้วยความมุมานะด้วยความตั้งใจ มันก็จะไปสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มต้นมาด้วยความขี้เกียจด้วยความเกียจคร้านแล้วก็ไม่ได้ทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่ผลลัพธ์ของมันก็ไม่ได้ดีนั่นเองครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถที่จะทำให้คุณนะครับประสบความสำเร็จได้ถ้าคุณมีความทุ่มเทกับมันมากเพียงพอนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาต่างๆของคุณในเดือนนี้กันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับก็บอกว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆของคุณนะครับให้คุณจดจำในอดีตที่คุณเคยผิดพลาดที่คุณเคยทำให้คุณเสียใจหรือที่คุณเคยผิดหวังเกิดขึ้นนะครับและพยายามจำมันมาเป็นบทเรียนที่จะไม่ให้เกิดซ้ำนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณนะครับสามารถที่จะปรับตัวให้คุณไม่เหมือนเดิมกับในอดีตหรือแก้ไขในสิ่งที่เคยผิดพลาดเดี๋ยวคุณก็จะสามารถคลี่คลายทุกๆสถานการณ์หรืออุปสรรคปัญหาต่างๆของคุณที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ให้ผ่านพ้นไปได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้ปัญหาคาราคาซังของคุณยังคงอยู่อาจจะยังไม่หมดไปจากตัวคุณครับแต่ให้คุณเรียนรู้พัฒนาตัวเองซะเถอะครับเพราะว่าที่สุดแล้วเดี๋ยวปัญหาต่างๆหรือนะครับอุปสรรคต่างๆก็จะคลี่คลายเกิดขึ้นได้จากการที่คุณไม่ผิดซ้ำซากไม่ทำปัญหาเดิมๆให้มันก่อเกิดขึ้นอีกครั้งนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีธาตุน้ำกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับเขาบอกว่าใครที่ยังโสดอยู่สำหรับในเดือนมกราคมนี้คุณจะมีโอกาสลุ้นได้นะครับสำหรับการที่คุณจะได้เจอคู่ครองจากในโลกโซเชียลนั่นเองครับเจอคนที่ถูกใจจากในโลกโซเชียลเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าครับในช่วงเวลานี้ของคุณนั้นค่อนข้างมีจุดที่ดีๆเลยทีเดียวครับสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ว่ามีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจเกิดขึ้นจากในโลกโซเชียลครับส่วนสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วครับในช่วงเวลานี้ครับคุณอาจจะมีเกณฑ์การห่างไกลกับแฟนเกิดขึ้นแต่ก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีๆกันอยู่ครับก็คือยังมีการติดต่อสื่อสารกันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเรียกได้ว่าความรักของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างสดชื่นค่อนข้างสดใสเป็นอย่างดีเลยนะครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของสุขภาพและโรคภัยของคุณกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนนี้โรคภัยของคุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอาหารที่อาจจะไม่ถูกสุขลักษณะสักเท่าไหร่ครับเพราะมันอาจจะนำพามาซึ่งเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารหรือโรคท้องเสียเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอาหารการกินของคุณจะต้องดูแลความสะอาดเป็นอย่างดีนะครับผ่านความร้อนก่อนรับประทานนะครับเพราะว่ามันอาจจะแฝงด้วยโรคภัยที่เข้ามาเกิดขึ้นได้นั่นเองครับทำให้นะครับในเดือนนี้ของคุณอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขลักษณะในการทานอาหารจะเป็นดีที่สุดนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในสิ่งที่คุณคาดหวังกันบ้างนะครับสำหรับในเดือนมกราคมนี้ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนมกราคมนี้คุณมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณคาดเกิดขึ้นหรือตามที่คุณคิดเกิดขึ้นนะครับสำหรับในเดือนมกราเรียกได้ว่าครับสิ่งที่คุณคาดหวังนั้นจะได้รับการสำเร็จหรือสิ่งที่คุณคาดหวังนั้นจะมีความคืบหน้าเกิดขึ้นจนถึงขั้นสำเร็จเกิดขึ้นตามที่คุณตั้งใจเอาไว้นั่นเองครับทำให้ในเดือนมกราคมนี้ถ้าเกิดคุณคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีธาตุน้ำกันบ้างนะครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนมกราคมนี้คุณจะทำงานด้วยความเคร่งเครียดนิดนึงจะมีเรื่องงานที่ทำให้คนต้องหนักใจนะครับแก้ปัญหาเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวครับซึ่งในที่สุดแล้วนะครับคุณก็สามารถที่จะฝ่าฟันมันไปได้ครับแต่ว่ามันก็เป็นงานที่หนักงานที่เหนื่อยงานที่ต้องแก้ไขเกิดขึ้นก่อนจึงจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นจึงทำให้เห็นนะครับว่าในเดือนมกราคมนี้งานของคุณค่อนข้างที่จะต้องแบกรับภาระเยอะเลยทีเดียวและก็ต้องทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำกันเกิดขึ้นเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่ามกรานี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงครับเกี่ยวกับการงานของคุณอาจจะมีความกดดันเกิดขึ้นครับแต่ในที่สุดแล้วคุณก็จะสามารถมีความสำเร็จและก็สามารถคลี่คลายปัญหาต่างๆให้ลุล่วงไปได้เกี่ยวกับการงานนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของโชคลาภของชาวราศีธาตุน้ำกันบ้างนะครับ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนนี้โชคลาภของคุณจะมาจากวันสำคัญของคุณนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นวันที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิตจบการศึกษาหรือวันเกิดของคุณก็ได้ครับเรียกได้ว่าครับความสำเร็จของคุณจะนำพาซึ่งโชคลาภฉะนั้นวันเกิดของคุณเวลาเกิดของคุณหรือปีเกิดของคุณจะเป็นตัวหลักๆเลยนะครับที่จะนำโชคนำลาภมาให้กับคุณในเดือนมกราคมนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณกันบ้างนะครับสำหรับในเดือนมกรานี้ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับในเดือนมกราคมนี้ครับคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ราบรื่นเกิดขึ้นคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเกิดขึ้นแม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาแก้ไขนะครับหรือว่าที่คุณต้องฝ่าฟันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถฝ่าฟันวิกฤตต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้แล้วก็คุณก็จะได้รับการ support สนับสนุนและก็ได้รับการยอมรับเกิดขึ้นนะครับในเดือนมกราคมนี้นั่นเองครับจึงเรียกได้ว่าครับชาวราศีธาตุลมนี้สำหรับในเดือนมกราคมถือว่าเป็นเดือนที่มีจุดดีๆเกิดขึ้นนะครับแม้ว่าจะมีเรื่องแย่ๆสลับกันก็ตามแต่สุดท้ายแล้วภาพรวมของความดีหรือภาพรวมของความสำเร็จก็มากกว่าความเสียหายเกิดขึ้นนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุน้ำนะครับสำหรับในเดือนมกราคมนี้ต้องบอกว่านะครับในเดือนมกราคมนี้เรื่องของความสำเร็จและก็เรื่องของความล้มเหลวหรือเรื่องของความทุกข์มันจะปะปนกันไปนะครับแต่นะครับก็ต้องบอกว่าเมื่ออ่านหน้าไพ่แล้วนะครับจะมีรูปแบบของความสำเร็จที่เด่นชัดกว่าความทุกข์ของคุณนั่นเองครับทำให้ในเดือนนี้แม้คุณจะต้องมีงานหนักแม้คุณจะไม่อุปสรรคเกี่ยวกับการกดดันจากคนรอบข้างหรือนะครับจะมีรูปแบบของการที่อาจจะมีอะไรอึดอัดใจเกี่ยวกับตัวของคุณเกิดขึ้นได้ในเดือนมกราแต่ในที่สุดแล้วคุณก็จะสามารถฝ่าฟันและก็จะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนมกราคมนี้ของชาวราศีธาตุน้ำแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ